นี่นะไม่จำเป็นต้องมีในเฟซบุ๊กหัรอก
สวัสดีคร บ วันนี้จะพาไปกิน
แค่มีคนข้างบ้าน
จะพาไปกิน
อาหาร Full Crose
อาหาร Full Crose นะครับ ที่ แห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณนะครับ เป็นเมนูแนะนำของ อี พี แรกของเรานะครับ
ดีแดงด้วยแสดงว่าเรามีตั้งแต่ อี พี นี้ว่าที่เราจะมาจากไหน
ใช่ใช่ใช่นะครับ
เปิดสักราช
ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่สองพี่น้อง
อืมก็กดทีเดียวก็ได้นะ
เยอะ
เรามารอรัตติการกันนะ ดูสิ
แล้วมันเพิ่มใหม่อะ นี่มันเพิ่มจากตรงไหน
นั่นแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงมา
มาแล้วมาเข้าท้องซอยเลย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ มีนักกีฬามาหนึ่งคนครับ
หนีหนีแม่เที่ยวนะ
หนีแม่เที่ยว ไม่ยอมให้ขึ้นรถด้วย
เออ
เออทำไมต้องแต่งตัวสวยด้วย มาถึงแล้ว มาถึงหน้าร้านแล้ว รออยู่ครับเพราะว่าเขานัดเวลาเรา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ร้านนี้ ต้องสั่งจองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า บรรยากาศร้านหรูเหมือนที่เรา ดูในโซเชียลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูดูหน้าพวกผมไปกันก่อนนะครับ วันนี้มีสมาชิกมาสี่คนนะครับแก๊งเรานะครับ กับช่อง ปราโมทย์ชวนกินนะครับ เป็น อี พี แรกของเรานะครับ อย่าลืมช่วยกัน กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ
ดูบ่อยดูบ่อยไม่เผลอ
เก็บฟุตลูกนั้นครึ่งกิโลเลยอะ
เดี๋ยวเรา รอลงไปชมบรรยากาศ ที่ร้านกันนะครับ
นะนึงนะจะยืนอยู่ตรงนั้น หนูแบบหนูไม่กล้านั่งเลยอะ
หนูหนูไม่ได้
ยินดีต้อนรับสู่วิริศมาหรานะคะ อันนี้ก็คือเมี่ยงคำค่ะ เป็น complimentary จากทางร้านก็คือของกำนัลนั่นเอง
อืม
ก็คือจะให้ลูกค้าเนี่ยได้บริหารปากก่อนโดยการเคี้ยว เมี่ยงคำสมุนไพรค่ะ วิธีการก็คือเหมือนทานลูกชิ้นค่ะ ก็คือรูดไม้ลงแล้วก็จิ้ม น้ำเมี่ยงที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ โอเคค่ะ enjoy นะ
ค่ะ
ครับผม
คะ
ค่ะ
น้ำแล้วก็ น้ำตาไม่ได้กิน เอาเอาไป
อ่ะ อะไรของมันอ่ะ
มันหันไปทางโน้นเฉยเลย
Next
ที่ดูปุญจะในเม้นอะไรนะอร่อยสิ ทำไมของเราเงียบเงียบ
คุณมายัง
เออคุณมาคุณมา
คุณเคยมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณมาเม้นอะไรในพัชรีไม่รู้
อืม ไม่ได้โยนน้ำเลย
อืม
มึงก็มาว่าง
แต่น้ำเขาอร่อยมากเลยนะ
นี่ไงผ้าเช็ดมือ
แล้วเขาต้องกินมะเขือเทศกับน้ำปั่นแล้วเราจิ้มปาก
อร่อยลองจิ้มมะเขือเทศกันนี่เลย
ไม่ไม่ค่อยกินมะเขือเทศอะมะเขือเทศอะไรไม่รู้อ่ะจิ้มก็จิ้มอ่ะ
ไม่อยู่
อ่ะมะเขือเทศสีดา
กินได้ไหมเนี่ย
ได้เนี่ยผมกินไปแล้ว
อืม ได้กินก็
อันนี้กินไม่ได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้อ่ะ อันนั้นน่าจะฟันหักอะ
น้ำอ่ะเหมือนไอ้นี่เลย เหมือนน้ำจิ้มมะม่วง
เพราะว่า
มันต้องมันต้องสูงสูงแล้ว ไม่ได้ จะดูออเดอร์ มึงผ่านไปไหนนะ
คนไม่เอา
ไม่ได้เด้อ
คนไม่เอา
แต่นี่มันเอฟเฟกต์เป็นแบบนี้มันหันกล้องไปทางอื่น
ถุงทองนะคะ เมื่อกี้เราจะ โดน appetizer ก็คือเมนูอาหารที่ประประสาทสัมผัสทั้งห้าไปเรียบร้อยแล้ว
ดี
อันนี้ <laughs> ก็เลยเบรกด้วยรสจืดลงบ้างค่ะ เดี๋ยวอีกสัก แล้วเดี๋ยวเมนูต่อไปก็จะเป็นซุปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนของทานเล่นก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้มาทำ
หน้าที่เลย พนักงานต้อนรับ
มันทำจริงมันใช่ ครั้งหนึ่งในชีวิต
อันนี้เป็นสลัดเป็ดกงซีนะคะ เป็ดก็คือเอาเป็ดไปคลุกกับเกลือก่อน เป็นเวลาหนึ่งวัน ค่ะ แล้วก็เอาเข้าไปอบ หกชั่วโมงกับน้ำมันมะกอกเพื่อให้เป็ดนิ่มเพราะเป็ดส่วนใหญ่จะเหนียว แต่ก็ไม่ confirm นะคะว่ามันจะนิ่มจริงไหม ต้องลองทาน <laughs> ค่ะ ส่วนน้ำ ที่ทานกับสลัดอะค่ะ ก็คือจะเป็นน้ำหม่าล่า ผสมกับซอสส้ม ก็เลยจะมีความหวานของซอสส้ม แต่ก็มีความแอบเผ็ดของหม่าล่านิดนึง ค่ะ ส่วนควันที่อยู่ข้างในอันนู้นควันแอบหายไปแล้ว
อืม
นิดนึง อันนู้นก็คือ อ่าในกลิ่นเนี้ยค่ะจะเป็น ควันกลิ่นแอปเปิลนะคะ ค่ะสักครู่นะคะ มิวไปคู่ไหนดี
นะคะ อันนี้
มีกลิ่นแอปเปิล
แต่ก็ยังดี
ยังได้กินอยู่
ค่ะ
อืม ของเธอควันเยอะ
กินคล้ายๆกัน
เก่งไหมต้นเผาต้นไม้ข้างบ้าน
ครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองจะมาชิมตรง ที่เป็นครีมมัสมั่นนะครับ อืมละมุนมากครับ อืม
คุ้มแหละ
ก็แปลกๆแต่อร่อยครับ
เหมือนพะแนง ได้แล้วแหละอันเนี้ย
เมนูนี้ก็เป็นเมนู main course อีกเมนูหนึ่ง ชื่อเมนูอะไรนะ จะออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นผสมไทยนะครับ เป็นข้าวปั้น แล้วก็เป็นไก่อบ ราดด้วยซอสสาเกนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นสลัดนะครับ สลัดก็เป็นสลัดน้ำผึ้งนะครับ น้ำราดสลัด
มัสตาร์ด
มัสตาร์ดน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับอันนี้เขาบอกว่าเมนูนี้ เพิ่งทำครั้งนี้วันวันนี้เป็น ครั้งแรกนะครับ
ดี
สดชื่น
ดีแบบ
ครับก็มาถึงเมนูสุดท้ายนะครับ ก็โอ้โหยังอร่อยกันอยู่เลยครับ ก็ไม่อยากให้ถึงเมนูสุดท้ายแต่ นะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาครับ วันนี้ นะครับ วันนี้นะครับ ขนมเป็นอะไรนะ เมนูสุดท้ายเนี่ย
เค้กทุเรียน
เค้ก
ครีม
หน้าครีมทุเรียนนะครับ
มีพี่โรสแมรี่
อืมกลิ่นทุเรียนหมอนทองขึ้นมาเลยครับ มีชะนีปนเปล่าไม่รู้
จริงบอกว่าเก็บ เออมีจริง
หอมมากครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นับนับนับนะ
อ่ะดุกดิกนะ เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
เออ พี่นาวบอกดุกดิกไง
ก็ดุกดิกไง
มามาช่วยกัน แก้วแตก